เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับพบกับผมนาย Maser Gamer นะครับหรือว่าผมชื่อเล่นชื่อเจนะครับหรือว่าเจเองจ้านะฮะแล้วแต่ใครจะสะดวกเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม World of Tanks หรือว่าเกมสงครามรถถังนั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราได้อ่ารับ ไอ ดี จากพี่ลานาจูเนียร์นะครับแล้วพี่ X นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นให้ท่านดูนะครับผมอ่า ผมจะเล่นแบบนี้นะฮะแบบแบบสุ่มนะจริงๆก็จะเป็นแบบทีมนะเนี่ยแบบทีมเนี่ยนะฮะ อ่าเรากดออกรบไปเลยนะฮะก็วอนขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์อ่าที่ไว้ใต้ description นะครับอ่ารบกวนพี่ๆน้องๆนะฮะกดกันคนละจึ้งหนึ่งก็ได้นะฮะ คือว่ามันไม่มีอะไรหรอกครับแค่อยากให้กดนะฮะ โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ยังไงก็รบกวนช่วยกดหน่อยนะครับมันไม่เสียหายอะไรนะฮะช่วยกันกดคนละจึ๊กสองจึ๊กก็ได้นะครับผม นะฮะ โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับตอนนี้โหมดที่ผมเล่นนี่เป็นโหมดยึดธงนะฮะก็คือเราต้องไปยึดธงฝ่ายตรงข้ามให้ได้นั่นเองนะฮะก็คือเราต้องเข้าไปในระยะเนี่ยอันนี้ระยะของธงเรานะฮะแล้วธงเขาก็จะมีระยะเหมือนกันถ้าเกิดเราไปยืนอยู่ในระยะธงเขาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็สามารถยึดธงเขาได้แล้วเราเป็นฝ่ายชนะนะฮะแล้วตอนนี้นะครับทีมของผมนะฮะโอเคเกมกำลังจะเริ่มนะครับ ไปฮะเดินหน้าไปเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวๆไม่สู้หมาหมูสู้ตายฮะเราต้องดูกันว่าเพื่อนไปทางไหนเยอะฮะเราจะได้ไปกับเขานะฮะให้รถคันนี้แม่งเท่ป่ะ นี่ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ในรถถังอ่ายี่ห้ออะไรสักอย่างนี่แหละฮะผมจำไม่ได้เหมือนกันฮะ มันเป็นยี่ห้อที่อ่า ผมได้เลือกมาเมื่อกี้ฮะก็ราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โอเคครับไปเลยครับ เฮ้ยมีคนเจอมีคนเจอมีคนเจอทางด้านนู้นเหมือนกำลังยิงกันโอ้โหแต่ว่ารถถังคันนั้นค่อนข้างเร็วนะฮะเดี๋ยวเราไปเสริมทัพทางด้านนั้นดีกว่าครับเพื่อนไปทางไหนเยอะเราไปด้วยนะครับเดี๋ยวๆไม่สู้หมาหมูสู้ตายค่ะเฮ้ยรู้สึกว่าทีมนั้นมีคนมาอ้อมหลังนะฮะเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา โอ้โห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  โอ้โหทางนั้นเยอะมากครับเหมือนจะมาอ้อมหลังฮะโอ้โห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  เหมือนจะโดนเหมือนจะโดนเหมือนจะโดน นี่นะยิงไปดอกหนึ่งยิงไปดอกหนึ่งยิงไปดอกหนึ่งโอ้โหทีมนั้นมาทางนี้เยอะมากๆครับตอนนี้เราต้องรอบรรจุกระสุนนะเรายิงรัวไม่ได้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันเหมือนมันจะรอเราฮะมันเหมือนมันจะรอเฮ้ยทางนู้นก็มีฮะโอ้โหเราเหมือนจะโดนอ้อมทุกทางเลยฮะโอ้โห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  เกือบโดนล็อกแล้วฮะเกือบโดนล็อกแล้วฮะเกือบกลายเป็นชาวล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งเล็งนี่ไง เราแค่สะกิดมันฮะเรายิงข้างหน้าไม่เข้านะฮะเราแอบก่อนแอบก่อน อุ้ย ทำไมทางนี้มันเยอะจังวะ โอ้โห ทางนี้เรา เดี๋ยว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 หาเป้าหาเป้าหาเป้า ปัง โอ้ยิงไม่เข้ามันยิงเราเต็มหน้าอุ้ยถอยก่อน ถอยก่อนอุ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมว่าผมรีบถอยก่อนนะทางนี้แม่งเยอะเกินไปนะโอ้โหโอ้โหหลบหลบพระเอกมาแล้ว <laughs> หลบไปก่อน แหมโอ้โหลูกกระสุนลอยตามยังกะหาฝนโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงหนีก่อนเว้ย เราไปอยู่กับเพื่อนเราที่เยอะๆดีกว่าฮะ ไปโอ้โหตอนนี้เหมือนกำลังมันกำลังตามเรามาหมุนทีมเราจะเสียเปรียบค่อนข้างสูงนะฮะทีมเรามาออกันอยู่ตรงนี้ฮะโอ้โหทีมโน้น อุ้ย ทำไมไม่บุกเข้าไปล่ะ นี่นี่เราอยู่ตรงนี้เราซุ่มยิงซุ่มยิงได้ปะซุ่มยิงได้ปะนี่ไง ยิงทะลุไปได้ไหม ข้างหลังไม่มีใครมาใช่เปล่า คือตอนนี้ทีมเราค่อนข้างใจเย็นนะฮะไม่บุกผีผลามเข้าไปนะฮะอุ้ยโดนยิง
ตีนตะขาบถูกยิง
ตีนตะขาบถูกยิง
มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ชิบหายแล้วฮะตอนนี้อุ้ย
รถถังถูกทำลายแล้ว
โอ้โห โอ้โหพวกนี้นี่ professional จริงๆอ่ะแม่พวกนี้นี่มันแม่นแม่นใช้ได้เลยนะฮะ สุดยอดสุดยอด โอ้ย
เสร็จกัน
เสร็จกัน
ทุกคนหนีเร็ว
เสร็จมันเลยฮะโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมันโหดจริงๆไอ้พวกนี้ เอาละครับตาพี่ตาที่แล้วเราอ่อนให้ไงตานี้เราเอาจริงละนี่คราวนี้เรามาแบบรถถังคันเล็กๆนะผิวๆดีกว่า นะใช่ปะนี่คันรถถังคันนี้เลยฮะผมเอามาคันเล็กๆอ่ะ อ่าเราเน้นผิวอ่ะเน้นผิวอ่ะคราวนี้เราไม่เน้นยิงอ่ะ <laughs> เน้นผิวไม่เน้นยิงเฮ้ยมันเล่นเกมรถถังมันต้องยิงกันบ้างวะโอเคครับแล้วตอนนี้เพื่อนไปทางนู้นแล้วฮะเราก็ไปกับเขาฮะเฮ้ยทีมเราเอามาว่ะทีมเรามาว่ะทีมเรามาเฮ้ยเสียงปืนของรถอะไรวะมันยิงรัวได้ขนาดนั้นเนี่ยสุดยอดไปเลยเน้นผิวเว้ยเน้นผิวเว้ยไปแล้วฮะไปแล้วฮะ อุ้ยแต่เรา reload ไว้ฮะปืนปืนอ่ารถถังคันนี้เรา reload ไว้อุ้ยโดน
ข้าศึกถูกยิง
มายิงเหมือนกันเว้ยยิงเหมือนกันเว้ย นี่ drift ครับ drift ครับ drift ครับนี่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 โอ้โหหลบหลบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มามาไหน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 โอ้โหป้านี่ไงโอ้ย โดนโดนโดนผิวผิวผิวโชว์ผิวก่อนโชว์ผิวก่อนนี่หลบหลบเว้ยผิวเว้ย รถถังเราผิวเว้ย ของเราสองคันนะลุมคันเดียวฮะเราต้องได้เปรียบสิครับจังหวะนี้เราต้องได้เปรียบสิครับ ไหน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  โอ้วป้าโอ้ย เอาวะเอาวะจังหวะนี้ฮะ โอ้วป้าเฮ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โหมาว่ะทีมเรามาว่ะ
เข้าเป้าแล้ว
โอ้โหทีมเราค่อนข้างได้เปรียบฮะโอ้โหตอนนี้ทีมนั้นตายบนเขาตายห่ากันบนเขาตายแทบจะหมดแล้วฮะเหลืออยู่คันสองคันเอง โอ้โหแบบนี้ไม่ต้องยึดธงก็ชนะมั้งเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าทีมนั้นนี่เหลืออยู่ตัวเดียวฮะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตายค่า นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเรียบร้อย ชนะใสๆหัวใจสี่ดวงฮะ ผมไม่อยากจะคุยนะโอ้โหผมนี่ไม่ทำอะไรเลยได้ยิงอยู่นัดสองนัด <laughs> เออเราไปดูรอบหน้ากันดีกว่าโหดแค่ไหน นี่โอ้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 
ตีนตะขาบถูกยิง เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
โอ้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  ยิงทำไมเนี่ยเฮ้ย เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้ออ้ออ้อซอยก่อนนะ
รถถังถูกทำลายแล้ว
What the fuck ซอยก่อนแน่คอยอยู่บัวเดียว โอ้ยโดน
เรากำลังเสียกำลังเครื่องยนต์
โอ้โหโดนยิงอีกแล้วไปเร็วๆกำลังเครื่องยนต์ โอ้โหโดน เดี๋ยวก่อนนะนี่ไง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 โอ้ว่าเปียะ
เรามีรถถัง
โอ้โหระเบิด
เสร็จกัน รีบหนีเร็วไปกันเลย
ไปกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราไปก่อนดีกว่าเว้ยเราไปกับเขาดีกว่าเราไม่อยากไปคนเดียวละไปคนเดียวทีไรนี่รู้สึกว่าจะตายตลอดนะฮะ โอ้ยนี่ขับชนเลยอ่ะนิสัยไม่ดีว่ะ ไปไปขับไปกับเพื่อนนะโอ้โหนี่ชนบ้านพังเลยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย ปังปัง เฮ้ยโอ้ยโดนยิงดอกนึงอะไรวะเนี่ย มึงจะตาดีเกินไปแล้วไอ้ชนเข้ามาหลบก่อน ชนเข้ามาหลบก่อนโอ้มาปุ๊บนี่ยิงก่อนเลย โหดเกินไปไหมบางที บางทีนายก็โหดกับเราเกินไปนะ เฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะซุ่มอ่ะซุ่มอาจารย์ซุ่มอาจารย์โอ้ยกระสุนเด้งออก
กระสุนเด้งออก
โอ้ยิงไปแม่งไม่เข้าเลยฮะ แหมมันนี่ถึกจริงๆเราเอาเรายิงไอ้คันข้างหน้านี่แหละฮะเลือดมันท่าทางจะเหลือน้อยฮะเอาละฮะตอนนี้เพื่อนเรากำลังไปสมทบเลยครับ บวกยับบวกยับบวกยับนี่ไงข้างหน้านี่ไงข้างหน้านี่ไงมันซุ่มอยู่แน่นอนฮะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปจ่อๆมันเลยฮะมันจะรู้เลยว่าเราอยู่กันสองคนนะฮะ มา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 อยู่ไหนวะปะว่าเปียะปะว่าเปียะ
ข้าศึกถูกยิง ตีตะขาบถูกยิง
ยิงมัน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 ลุมลุมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้หมาหมูสู้ตายครับนี่ไงเรียบร้อยโรงเรียนแจ็ค โอ้ย ทีมเรานี่มันธรรมดาที่ไหนล่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยแม่เต็มหู เต็มหูเลย เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ผมว่าเปียะนี่ไงเอาจะมาหลอยหลังเหรออาจารย์โอ้ยเพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปคันนึง บวกวะล่ะบวกวะล่ะ จะบวกนี่ไงตายดิโหดเหมือนกันทีมเราอ่ะ เข้าข้างหน้าสู้ไม่ได้เราต้องเข้าข้างหลังนะฮะแล้วจริงๆทำไมเนี่ยก็รู้อยู่ว่ารถเร็วกว่า นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่ทางนั้นไง มันเห็นเรายังวะมันเห็นเรายังวะ ไปไปเฮ้ยอย่าแย่งนะอย่าอย่าอย่าลัดช็อตนะไม่เอานะ เหมือนจะเสร็จไอ้นี่ฮะเฮ้ยเฮ้ยอีกนัดหนึ่ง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  หันหันมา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  โอ้ว่าปียะนี่ไง
รถถังข้าศึกถูกทำลาย
ตายตายโอ้โหเขาจะโหดกระโดดฟัน โอเคยึดธงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สู้สายยึดธง อยู่ไหนวะหาก่อนหาก่อนเดี๋ยวโดนหลอย เออยึดธงเว้ย บายฮะ วิ่งเข้าธงเลยฮะ เฮ้ยมันเจอเราแล้วเออ มันหลบอยู่ในป่ามันหลบอยู่ในป่านี่ไงนี่ไงเราหลบหลบเหมือนกันเราหลบเหมือนกันหลบอยู่หลังบ้านเว้ย
เราเสียกระสุนไปส่วนหนึ่ง
เออ ยิงอยู่ไหนวะเนี่ย
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ระเบิด
เอออย่างน้อยมันก็ไม่ได้ระเบิดอยู่ไหนวะหามันก่อนหามันก่อนโอ้ยอยู่ฝั่งนู้นแน่เลย อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยนั่นไงนั่นไงฮะ เดี๋ยวฮะกำลังหันกำลังหันเป้าอยู่กำลังหันเป้าอยู่มันกำลังมามันกำลังมา ปัวเปียะปัวเปียะ
กระสุนเจาะกรอบไม่ได้
โอ้ยยิงมันไม่ได้ว่ะยิงมันไม่เข้าว่ะ ยิงมันไม่เข้ามันไปไหนแล้ววะ มันลงมาข้างล่างแล้วฮะ เฮ้ยมันต้องกลับมากันบ้านแน่นอนนะเพราะว่าเรากำลังยึดธงมันอยู่ มันต้องกลับมากันบ้านนะมันไม่ได้ฮะ ข้างหลังมาไหมข้างหลังมาไหม โอ้โหเราเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยฮะ เรากำลังทำหน้าที่ที่ดีที่สุดของเรานะฮะ เฮ้ยมันก็กำลังยึดของเราเหมือนกันฉะนั้นเราเราอย่าเราอย่าปล่อยมือเราต้องสู้จนหลังชนฝาหลังชนฝาไหมหลังชนฝาไหม เฮ้ยมันต้องมาฮะผมว่ามันต้องมา เราดักรอมันก่อนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ยอีกนิดเดียวมันไม่มาหรอกมันมาว่ะมันมา โอ้ว่าเปียโอ้โหยิงไม่เข้าทำไมมันยิงเข้าวะ
ยิงไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยิงเราเข้าทำไมเรายิงมันไม่เข้าถอยโอ้จ้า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 อ่า
เสร็จกันทุกคนหนีเร็ว
เสร็จกัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูที่บ้านเราก่อนไปดูที่บ้านเราเป็นไงบ้าง ที่บ้านเราสถานการณ์เป็นไงบ้าง เฮ้ยตอนนี้ทีมมันกำลังยึดบ้านเราอยู่ฮะ ซึ่งทีมเราไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่ไอคนนี้กำลังกลับบ้านอยู่ยังมีคนกำลังกลับบ้านอยู่ ยังมีคนกำลังกลับไป defend บ้านเฮ้ยคันนั้นก็จะระเบิดแล้วยิงไปเดี๋ยวเร็วๆดิหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนายสู้ๆเพื่อนเราเป็นกำลังใจให้เว้ย สู้ๆเว้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันยี่สิบสามเรายี่สิบห้าเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิอย่ามันยึดบ้านเราได้ขับชนแม่งเลยขับชนแม่งเลย เอ้ยเอ้ยมามาเต็มมาเต็มมาเต็ม นี่ไงจังหวะสวนกลับจังหวะสวนกลับเป็นยังไงล่ะโอ้โหทีมเรานี่มันโหดจริงๆนะเราเป็นเล่นนะโอ้โห ถ้าทางจะชนะแล้วฮะทีมเขาเหลือรถถังแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะ น่าจะอยู่บ้านนะฮะไม่ออกไปไหนนะฮะโอ้โหกลัวไงแบบสู้ไม่ได้แล้วกลัวไงอยู่บ้านไงเฮ้ยเหมือนจะเจอเหมือนเหมือนทีมเขาจะเห็นเรา ว่าไงวะว่าไงวะว่าไงวะ ว่าไงวะนี่มีการยิงว่าวไปดอกหนึ่งฮะสำหรับถังโอ้เรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยเลย เฮ้ยมาว่ะทีมเรามาซ้อนว่ะมาซ้อนว่ะนี่เหลือห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ว่ะขับชนไปดิสนใจที่ไหนล่ะโอ้โหแล้วทีมเขาเหมือนจะไม่เห็นเรานะฮะจังหวะนี้ยังไงฮะ headshot เรียบร้อยไหมปัวเปียะปัวเปียะยิงไปสิ ทีมเขาเหลือแค่คันเดียวทีมเรา สามสี่ คันนะอย่าบอกนะจะแพ้ไอ้คนเดียวนี้ มันไม่ใช่นะฮะเอาละครับจังหวะนี้ฮะเหมือนที่เขาจะยังไม่เห็นนะแล้วยังไงครับจังหวะนี้ปัวเปียะเรียบร้อยเรียบร้อยอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจะชนะนะครับเอาเลยครับจังหวะนี้ไล่ฮะไล่ดิครับเอาอย่างไร สามเปอร์เซ็นต์ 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 เรียบร้อยฮะจ่อหัวไปชนะด้วยความสวยงามนะแต่ผมก็เป็นไงทำหน้าที่ของผมได้เต็มที่แล้วแหละนะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าการเล่นของผมนี่ก็เล่นไม่กี่ครั้งนะครับโอเคจบไปเล่นกัน สองหมื่น นะฮะ โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะครับยังไงครับอย่าลืมกดลิงก์ใต้ description นะครับหรือว่าลิงก์ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับช่วยกันกดเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยคนคนละครั้งสองครั้งนะครับแล้วกดออกก็ได้ครับมันไม่มีอะไรเสียหายนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย